เป็นไงบ้างครับ รุ่นเมื่อกี้ครับ Safari Circuit นะ รอเลยครับเป็น สี่เจ็ดเจ็ด ครับ Racing Machine สนุกมาก ๆ ครับ และนี่ครับตอนนี้รุ่น โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง กำลังรอท่านอยู่นะครับ โอ้โห เรียกว่า โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง นี่วันนี้นะครับ เป็น Reverse Grid ด้วยนะ เรามาดูนะครับ มีทั้งวัยรุ่นชลบุรี วัยรุ่นบางเสาธงครับ เนี่ยแหละครับ เมื่อกี้ก็เหมือนจะเป็นนี่ครับ พี่เต้เต้ระยองส่งน้องต้ามานะครับ รอบนี้ครับ
ก็เรียกได้ว่า <coughs> ตอนนี้ก็เป็นรุ่น โอ เค ทู แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็มันนะครับ โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง นะครับ มันมากนะครับ
ครับคนดูถามเปปเปอร์แข่งยังครับกำลังจะแข่งรุ่นนี้ครับ
นี่ไงฮะเปเปอร์มาแล้วนี่ นี่ไงฮะพูดถึงมาแล้วครับ
นี่ไงครับ
นี่ครับ ทีมงานของเปเปอร์ครับ คุณพ่อนะครับ ก็อยู่กับเปเปอร์นะครับ กับ พี ที ที นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อป๊อปนะครับ ชื่อเดียวกับผมเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอเขาเข้า grid start แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ใจเย็นๆนะครับ เมื่อกี้ก็สนุกไปแล้วนะครับ มีอีกครับ มีครับ มีอีกนะฮะ อย่าไปไหนครับ เอฟ ซี ของเราทุกคนครับ น่ารักทุกคนเลยครับที่ดูกันอยู่นะฮะ อ้าว ธนศักดิ์โชติคุณอยู่ไหนครับ หนึ่งห้าครับ คุณเหลืออีกหนึ่งนาทีปากทางพิษจะปิดแล้วครับ ธนศักดิ์โชติครับ คุณอยู่ไหนครับ
พี่เกลครับพี่เกล
พี่เกลฮะ คุณออกสตาร์ทที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสียโอกาสนะครับ ปากทาง pit ปิดแล้วคุณต้อง pit start ทันทีนะครับ
เนี่ยครับมาแล้วครับสามสามสามแปดแปดแปดสาธุเริ่มมากันแล้วนะครับ
เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ มีประกาศขยับเลื่อนรถนิดนึงนะครับ หมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่นอหนูเก้าห้าเก้าหนึ่งครับ เลื่อนรถหน่อยครับ นักแข่งเขาเข้าพิษไม่ได้ครับ หนึ่งขอไข่นอหนู เก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับ ขยับรถ แล้วก็ยอยักษ์คอควายครับหกเจ็ดสองห้ายอยักษ์คอควายหกเจ็ดสองห้าขยับรถด้วยครับ นักแข่งใช้พิษไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ ก็ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับ เราก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับครับ ที่หนึ่งอดครับ
เรียบร้อยครับ
พี่เกลผม
อาจจะเป็น pit start หรือเปล่า
ใช่ครับ อาจจะแก้ไขไม่ทันครับ
และนี่ครับหนึ่งศูนย์ห้าเจษฎาบำรุงศิลป์ครับ
อ้าวเจ้ากล้องครับ กลับมาแล้วครับ เจ้ากล้องครับ เจษฎาบำรุงศิลป์สู้ๆกล้อง ครับ
และนี่ครับหมายเลขสามจากสิงห์เอลครับ อาจารย์อ๊อฟหัตไทยชัยวัน
สู้ๆครับพี่ออฟพี่ออฟสู้ๆครับสิงเอลครับ นี่คันนี้เลยครับมาใหม่ล่าสุดครับสามสามสามตองสามสาธุฮะอนันทรตั้งเนียนนชัยวัยรุ่นบางเสาธงกับ เอฟ ดี ปีศาจและอาจารย์ของเขา ที ที อาร์ Shop ระยอง อาจารย์ครับ ค่อยๆสอนนะครับเมื่อวานนะครับขับรถเก่งเอาสเกียร์หักไปเลยคามือเลยครับ
โอ้โห
<laughs> เด็กอะไรฮะขับอะไรก็ปีศาจฮะ
และนี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดศิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลครับ
นี่ครับโอ้โหจาก พี ที ดี ลูบิแคนครับ โอ้โหคนนี้ฮะน่าจับตามองครับคนนี้ครับ
โอ้โหครับ
นี่ครับหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าครับ กิติรัตน์ขจามหิตครับ
คุณโน้ตนั่นเองครับนี่ครับผู้บริหารจากไว้ครับพี่โน้ตสู้ๆครับพี่โน้ตสู้ๆ เอาแล้วครับคันนี้
และนี่ครับตองแปดสุเมธวรพาสพืชครับ
นี่ครับเจ้าป๊อปแปดหกครับกับเฮียยินนะครับ กับรถของคุณก้องราชกูครับนั่นแหละครับเฮียยินนะฮะ
และนี่ครับหมายเลขเก้าสิบสองตรีภพสิริปุลครับ
เก้าสู้ๆพี่เอาใจช่วยแหมมันไม่ใช่รถคันเก่งของก้าวนะครับแต่ก้าวด้วยใจครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับเปลี่ยนรถมาครับ ทำสองวันพังสองวันน่ะ กลับกรุงเทพมาใหม่กลับกรุงเทพมาใหม่จนต้องเอารถคันนี้มาใช้นะครับเป็นรถสำรองของเขานะครับถือว่าใจสู้มากครับเนี่ยครับแข่งรถครับ ไม่ใช่แข่งแค่ในแท็กนะฮะแข่งกับตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับ สุดยอดครับเก้าโปรเกสครับ
เรียกว่า ชนะใจตัวเองก็สุดยอดแล้วครับ
ใช่ครับ
และอย่างนี้จะเป็นเจษฎาบำรุงศิลป์สตาร์ทในอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับ น่าเสียดายแทนธนศักดิ์โชตินะครับ รถอาจจะทำไม่ทันครับมีปัญหา นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้รักใครเชียร์ใครครับพิมพ์มากันหน่อยครับแชร์กันออกไปครับ
ครับ ในรุ่นนี้นะครับเราจะเหลือแค่สิบรอบสนามเนาะ
ใช่ครับ และนี่ครับ ตอนนี้เหมือนกำลังเช็คความเป็นระเบียบเรียบร้อยเคลียร์อะไรก่อนครับ รอกันสักครู่ครับ สำหรับรุ่น โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง ครับ
แล้วก็รุ่นนี้ครับ Formation Lap สองรอบอีกเช่นเคยนะครับ Formation Lap สองรอบอีกเช่นเคยครับ พี่น้องนักแข่งครับ Formation Lap สองรอบนะครับ จำนวนรอบลดเหลือเพียงสิบรอบครับ หลังจากจบรุ่นนี้ครับเราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับกับ Isuzu One Make Race นะครับเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ ผู้บริหารทุกท่านครับเตรียมตัวได้นะครับ เอาละครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับป้ายหนึ่งนาทีครับสาวสวยจากโตโยไทยและก็นิโตะครับ หนึ่งนาทีครับ
นี่ครับพิมพ์มากันแล้วครับสิบเอ็ด Pepper สู้ๆครับ
วัยรุ่นบางเสาธง
วัยรุ่นปีศาจครับ <laughs> วัยรุ่นบางเสาธงวัยรุ่นปีศาจครับ
ใช่ครับ คุณธนกรถามว่า One Make Race สามจุดศูนย์ แข่งกี่โมงจบจากรุ่นนี้ครับคุณธนกรครับจบจากรุ่นนี้ครับ ใช่ครับคุณเอ่อ
ขจรศักดิ์
ขจรศักดิ์ครับถูกต้องครับกระบะก็รุ่นนี้ต่อเหมือนกันครับ นี่ครับป้ายสวยๆอย่างนี้ครับนี่ฮะดูสาวสวยเดินนะฮะเป็นไงฮะนี่ดูท่าโพสนั่นเนี่ยนี่น้องน้องนิดนะฮะน้องนิด น้องนิด เอล เอส เลยนะฮะ เอลเคส <laughs> ตือบอกให้ผมพูดครับน้องนิดครับเดี๋ยวน้องนิดเจอพี่ตือข้างล่างฮะคนที่ใส่หมวกฮะเดี๋ยวดูฮะ
<laughs> โอ้โหเนี่ยครับ เอาถอดหมวกแล้วพี่ตอนนี้
<laughs> ไปครับ Formation Lap สองรอบสนามด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ Formation Lap สองรอบสนามด้วยกันครับ
นี่ครับ เอฟ ซี น้องต้ามากันแล้วครับ เอฟ ซี วัยรุ่นบางเสาธง เอฟ ซี น้องต้าครับโอ้โห ขอบคุณครับเข้ามาดูกันเยอะๆครับแชร์กันไปเยอะๆครับ นี่ครับ เอฟ ซี อาจารย์ออฟก็มาครับ
มาครับมาดูกันต่อครับอย่าลืมอย่าเพิ่งไปไหนครับมาครับรุ่นนี้ก็มันครับนี่ครับโอ้โหดูทีมงานของทางเปปเปอร์ครับดูครับ นี่ครับ พี ที ที ครับเห็นไหมฮะนี่การสื่อสารนะครับสำคัญมากนะครับสำหรับนักแข่งนะครับมีวิทยุสื่อสารระหว่างผู้จัดการทีมนะครับกับนักแข่งนะครับ อย่างนี้ดีครับ บางทีเรามีเหตุอะไรเงี้ยนักแข่งจะได้รับทราบทันทีรู้ไหมไฟฮิต
ใช่ครับ
เพราะบางทีเราดูธงบางทีเราขับขับอะฮะสมาธิมันอยู่กับการแข่ง ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเงี้ยครับจากหนักจะได้กลายเป็นเบาหรือไม่มีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นี่ครับเล็งเห็นถึงข้อสำคัญนะครับมันเป็นข้อดีแหละฮะว่าง่ายๆนะครับ
ควรจะมีกันไว้ทุกคนเลยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวิทยุสื่อสารใช่
ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ Formation Lap สองรอบครับตอนนี้แท็กก็ยังลื่นอยู่มีความชื้นเยอะอยู่นะครับ เอ่อเจ้าปั๊บบิงฮะไม่ได้มานะเจ้าปั๊บบอกว่าเชียร์ป๊อปต้าพี่โน้ตเปปเปอร์อาจารย์ออฟครบเลยครับ เออแกก็เชียร์ทั้งรุ่นไปเลยเว้ยเจ้าปั๊บ มีอยู่แปดคันก็เชียร์ให้ครบแปดคันพิมพ์มาให้ครบสิ แม่ เจ้าปั๊บเจ้าปั๊บสควอตครับไม่ได้มาครับงานนี้เพราะลูกพี่เขาไม่มาฮะพี่เปาบุตรดา
อ๋อ
เอ่อรถพญาเต่าปั้นไม่เสร็จสักที นะฮะ ปั๊บแกจะขำทำไม
แปดแปดแปดสาธุแปดแปดแปดสาธุมาอีกแล้วครับ ครับคุณพีทคันชังถามว่าวันนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม มาไหมครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับวันนี้
ก็คือก็ปกติเนาะ
เอาละครับ Formation Lap รอบที่สองครับ เราจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด สิบ รอบสนามนะ
เอ่อคุณพีทถามว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม มาหรือเปล่าครับเอ่อพี่หมัดทีมพี่หมัดไม่ได้มานะครับ
ใช่ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไม่ได้มาครับ คุณบอลจักรราชบอกว่าเบสเทอโบอะไร
เบเบสเทอร์โบยำครับ
อ๋อขอบคุณครับที่พิมพ์มาแบบให้ผมอ่านไม่รู้เรื่อง
<laughs>
เบสเทอโบยัมเออเฮ้ยชื่อเท่ว่ะ
เทอโบยำ
เบสเทอโบยัม
<laughs>
<laughs> อ๋อเบสเทอโบยัมเนี่ยการ
รุ่นต่อไปครับ
ภาษาไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้เว้นวรรคผิดนิดเดียวนะครับความหมายเปลี่ยนเลยนะฮะจริงๆสละตกไปนี่เพี้ยนเลยนะฮะ เออ
รอดูครับในรุ่นต่อไปครับสำหรับแฟนคลับเบสเทอร์โบยำ นี่ครับเกมนี้ครับจะคุมเกมโดยเจษฎาบำรุงศิลป์ครับ เป็นคนสตาร์ทออกคนแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันว่าธนศักดิ์โชติจะออกจาก pit start หรือเปล่าครับ
คุณจมนชนกพี่เอกมาไหมพี่เอกอยู่เมืองหน้าแล้วครับพี่เอกพี่เอกเมจิกใช่ไหมฮะพี่เอกนอนตีพุงอยู่เมืองหน้าแล้วครับ มาครับมาวิ่งด้วยกันครับคุณอะไรเนี่ย เคนซ่าเหรอเคซ่าครับมาครับ พี่ตีดูบักครับลุยครับพี่ป๊อป ป๊อปแปดหกนะครับ เชียร์ พี ที ที ดูพี่แคนครับเชียร์เลยครับพี่ ทูนไบออฟครับเชียร์อาจารย์ออฟครับ
พี่ป๊อปแข่งรุ่นไหนครับรุ่นนี้เนี่ยครับ
ธนาธรเพลงอ้นแกไม่มาแกจะมาถามทำไม เอ็ม แอนด์ เอ็ม แก๊งเด็กวัยรุ่นน้ำส้ม
และนี่ครับ safety car เข้าไปแล้วครับ เอาละแล้วสัญญาณไฟดับลงแล้วครับเปิดเกมการแข่งขัน Toyo Cup OK หนึ่ง OK สองครับอาจารย์ออฟหัดชัยชัยวัฒน์แซงขึ้นมาคนแรกเลยนะครับโอ้โหสวยงามครับ รอไล่เลียงกันสักนิดครับตอนนี้ครับอาจารย์ออฟยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ครับโอ้โหและเจ้าตาครับเปิดมาจังหวะนี้
ลายนอกครับลายน้ำครับเดี๋ยวดูลายน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าลายน้ำครับโอ้โหเป็นไงครับขึ้นมาโอบนอกมาไงฮะขึ้นมาเป็นระดับสองอเลยครับ
เนี่ยนะครับ นี่แหละครับวัยรุ่นปีศาจ
วัยรุ่นบางเสาธงเห็นไหมครับเกาะนอกหมดเลยครับสังเกตดีๆครับเกาะนอกไม่เกาะในนะครับเห็นไหมครับ เป็นไงฮะนี่ลายพิเศษสำหรับต้านะครับอาจารย์เขาสอนมาครับ เต้เต้ระยองบอกน้องเกาะนอกไว้น้ำเยอะข้างในนั่นไงครับออกมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับนั่นแหละครับไปแล้วครับไปแล้วก็ไม่สนใจแล้วครับมีดน้ำไปทั่วเลยครับเอาแล้วครับนั่นไงขึ้นมาที่หนึ่งจนได้ครับ
โอ้โห สวยครับ
โอ้โห
เจ้าเต้อันนั้น
นี่ดูครับป๊อปครับป๊อปโอ้โหป๊อปป๊อปแปดหกครับแบกเอาแบกจะดิฟโชว์เลย
<laughs>
อ่านี่ครับเจ้าต้าขยับขึ้นมาได้ครับ ตามด้วยพี่ออฟแล้วก็เจ้ากล้องครับบอกเลยครับรุ่นนี้ครับอ้าวโหป๊อปท้ายเดินตลอดครับ โอ้โหขยับขึ้นมาครับนี่ครับเปปเปอร์ครับเปปเปอร์โอ้โหเอาเจ้ากล้องครับแหมหลุดออกไปครับเจษฎาบำรุงศิลป์
โอ้เรียบร้อย และนี่ครับอนันทรตั้งเนียนนาชัยครับขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งได้สำเร็จครับจากลายน้ำครับดูให้ดีครับ เด็กคนนี้ครับขับอะไรก็ปีศาจหมดครับ
ขยับขึ้นมาครับตรงนี้ครับเจ้ากล้องครับมาแล้วครับคุณโน้ตโอ้โหโน้ตเป็นไรครับล้อโอ้โหอะไรครับนั่นอะไรออกมาครับน่ะ โอ้โหมีอะไรออกมาครับ
ลงจอดหรือเปล่าครับ
นั่นแหละครับ กระเด็นออกมาเลยฮะ ไม่รู้อะไรครับ โอ้โหเนี่ยครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับเหมือนเลี้ยวไม่ได้แล้วครับ เผาเปล่าครับ ไปครับจอดครับจอดครับแหมผู้บริหารจากไว้ครับ
นี่ครับมาดูครับวัยรุ่นชลบุรีครับศิราเมธทังสุธีระนนท์กุลครับจาก พี ที ที รูบิแคนครับ
โอ้โหคนดูพันกว่าคนครับแหมตั้งแต่ขึ้นไลฟ์ตรงนี้มาครับคนดูเยอะทุกเลสเลยครับพันกว่าคนครับเดี๋ยวมีนะฮะเดี๋ยวมีกระบะต่อรุ่นนี้นะครับมาครับมาครับ โอ้โหหมอกิ๊บบอกว่าตาใจเย็นลูกตาใจเย็นลูก
ตาต้องใจเย็นหน่อยนะครับขึ้นมาอันดับที่หนึ่งแล้วครับ ดูครับตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยเจ้าน้องต้าเนี่ย
นี่ดูในนี้ดีกว่าครับฟาอีทครับพี่ก้องครับเจษฎาบำรุงศิลป์ครับไม่ได้แข่งมาปีกว่านะครับฟาอีท
ใช่ครับ
นี่กับการกลับมาแข่งในอีเวนต์สองนี่ครั้งแรกนะครับ ไม่ได้มาลงนานเลย อันนี้ครับอาจารย์ออฟครับหทัยชัยวันครับจากสิงห์เอลครับ นี่ครับเจ้าต้าครับ รถคันนี้เป็นรถใหม่ของเขานะครับพ่อจุนพ่อจุนจัดให้ฮะ พ่อจุนบอกว่าเอาต้าเอาคันนี้ไปไปเป็นปีศาจหน่อยดิลูก วัยรุ่นบางเสาธงครับขับอะไรก็ปีศาจนะไฟอิท
อยู่บ้านไม่ให้ปั่นจักรยานก็จักรยานปีศาจเลยครับ
ใช่ครับ ดูฮะลายเกาะนอกหมดเลย อ่ะทุกคนดูนะครับแบบ พี่น้องนักแข่งครับสำหรับมือใหม่นะฮะ เขาเกาะลายนอกเหมือนอาจารย์ออฟเลยฮะ พอมันเป็นลายฝนนะครับมันเปียกๆมีน้ำขังนะครับเขาวิ่งข้างนอกหมดเลยฮะเกาะนอกไปเรื่อยๆฮะ คุณธนกิจฮะคุณธนกิจนี่ เอฟ ซี จากขอนแก่นบอกว่าเชียร์อาจารย์ออฟครับอ้าวไปครับเชียร์ครับธนกิจ
ดูกันยาวๆไปครับเหลืออีกเจ็ดรอบสนาม
นี่เป็นไงฮะคุณคุณกมลชนกฮะนักแข่งอยู่แล้วนะฮะรู้อยู่แล้วฮะต้าลายฝนเนียนมากครับคุณกมลคุณกมลชนกก็เนียนมากเหมือนกันครับเวลาลายฝน <laughs> โอ้โห เอฟ ซี พี่ออฟเยอะครับ ตรงนี้ครับเจ้าเปปเปอร์ครับเปปเปอร์ครับศิราเมธครับ โอ้โหดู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 โอ้โห เสียวจริงๆครับ แหมโยนออกมาครับไม่ใช่เจ้ากล้องนะครับเป็นเจ้าป๊อปฮะนั่นแหละนั่นแหละผมว่าห่วงคันนี้ครับดูครับแปดแปดแปดสาธุเนี่ยฮะ
ใช่ครับดูครับ
ดูฮะนี่ครับรถคุณก้องราชกูครับดูดูป๊อปขับครับดูป๊อปขับมันล้อมันเลี้ยวอย่างนั้นครับตายมันเดินครับป๊อป โอ้ขับเป็นแปดหกเลยครับรีบไปส่งเต้าหู้ไงฮะ เอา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 
โอ้โห โอ
นี่ดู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 เนี่ยดูโอ้โหตายแล้ว
้ย
นี่ฮะจากเฮียยินการันตีครับโอ้โหขับแบบนี้ ขับเรียกกล้องนะฮะ สุเมธวรพาสพฤกษ์ครับจากยินการันตี
เรียกว่าในรถเขานี่ต้องเอาแก้วน้ำไปวางครับเหมือนในหนัง
โนเนี่ยไงพูดปุ๊บเอาปั๊บเอานี่ไงมาแล้วเจ้าแก้วครับโอ้โห
โอ้โห มาแล้วมาแล้วครับโอ้
ที ที ดับเบิลยู ครับไปอยู่ไหนมาครับคุณเพิ่งตื่นไงฮะ
หลับเพลินไปหน่อยครับสำหรับแก้วธนศักดิ์โชติ
โอ้ โอ้ผู้ที่ออกตัวสตาร์ทอันดับหนึ่งครับเพิ่งตื่นครับหลังจากที่ได้เค้กก้อนใหญ่ไปแล้วนะครับ โอ้โหธนศักดิ์โชติครับ
ไล่ยาวๆครับอย่างนี้
เสียดาย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเราไม่ใช่โตเกียวดริฟต์ครับแหมคุณผู้ชมครับพอเห็นเจ้าป๊อป drift หน่อยบอกว่านี่โตเกียวดริฟต์เหรอครับไม่ใช่ครับ อันนี้ขนมครก drift ฮะ เราไทยๆฮะ ไปแล้วครับนี่ครับธนศักดิ์โชติครับกลายเป็น pit start ครับน่าเสียดายของเขาจริงๆนะครับน่าจะรถมีปัญหาออกมาไม่ทันเอาละครับมาตรงนี้ครับหนึ่งอาจารย์หนึ่งศิษย์ครับหนึ่งอาจารย์หนึ่งศิษย์ครับเอาละครับอาจารย์ให้ลูกศิษย์ขึ้นมาครับเดี๋ยวอาจารย์จะเข็นให้ดูครับนี่ครับ ให้เจ้าเปปเปอร์ครับเปปเปอร์ขึ้นไปเล่นกับอนันทรหน่อยดิ
เดี๋ยวอาจารย์คุมให้
อ่า ไปแล้วครับเปปเปอร์ครับศิราเมศขยับขึ้นมาเป็น ที่สองอครับซึ่งพี่ออฟนะครับเขาอยู่ในรุ่น โอ เค ทู เขาเป็นผู้นำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เอาอีกแล้วครับโอ้
โอ้โหเนี่ยโอ้ย
ย อะไร อะไรกันเนี่ยโอ้โห ดีครับดีครับอย่างนี้อีซูชอบครับรีดน้ำไปด้วยครับชอบครับอีซูชอบเลยครับอีซูตบมือกันใหญ่เลยครับนักแข่งตบมือครับโอ้โห โอ้ป๊อปขับดีมากป๊อปเอาอีกป๊อปเอาอีกครับไปไปรีดน้ำอีกเอาอีกเอาอีกครับป๊อปเอาอีกครับโอ้โหอีซูยืนตบมือใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหพี่น้องอีซูยืนตบมือกันใหญ่เลยครับว้าบอลลูนต่อไปเป็นอีซูวันเมกเลนะครับเคลียร์น้ำให้เขาครับ แหมป๊อปมีน้ำใจจริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตี พี่ตีบอกว่าแปดแปดแปดเดือดมาก ไม่ได้เดือดพี่ แค่รีดน้ำโชว์ อ่าโหคนเชียร์ป๊อปเยอะมากเลยอะ ไปครับป๊อปป๊อปไปครับป๊อปตรงไหนมีน้ำป๊อปวิ่งลงไปเลยครับป๊อป ป๊อปมาแล้วครับนี่ครับป๊อปสไลด์โชว์อีกแล้วครับป๊อปสไลด์โชว์ครับเอาอีกเอาอีกแล้วครับป๊อปโอ้โหเกือบไปแล้วครับแหมกล้องบอกอะไรเนี่ย
โอ้โห รถ เค อี นะครับเนี่ย
นั่นนะฮะ โอ้โห สาม เอส บี ผมครับดูดูนี่เป็นไงฮะโอ้โห ดุจริงๆโอ้คุณก้องราชกูยืนดูอยู่ครับนี่รถเราทำได้ขนาดนี้เลยนี่เป็นไงล่ะน้ำเหรอน้ำเหรอมาดิน้ำอ่ะมาเลยโถ่อันนี้นี่นี่นี่โอ้โห
โอ้โห โอ้ ย
เป็นไงฮะเอาใจคนดูไหมฮะสั่งได้หมดฮะโอ้ขอขอหัวใจให้ป๊อปหน่อยนะฮะใครที่ดูอยู่ในไลฟ์ครับกดหัวใจให้ป๊อปหน่อยนะฮะ โอ้โหนี่ครับสุดยอดครับ นี่นี่จะมาเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โหเอาเอาเอาโอ้โหเอายุกขึ้นด้วยฮะโอ้โหทุกคนกดคนดูคนดูกดหัวใจครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่ครับจากยินการันตีครับเจ้าป๊อปแปดหกครับโอ้โหเป็นพระเอกเลยครับไล่น้ำให้ทุกคนครับ โอ้โห อีซูซูมันเบงเลยยืนตบมือฮะยืนตบมือกันเต็มเลยฮะโอ้โหเอาเอาอีกเอาเอาป๊อปไปป๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแข่งรถป๊อปป๊อปป๊อปไปคันอื่นมากไปคันอื่นมากเขามาแข่งรถ
รู้ว่ากล้องจับครับเอาหน่อยครับแหม
ไปฮะไปฮะเอ่อไปดูเอ่อวัยรุ่นปีศาจไปไหนแล้ววัยรุ่นปีศาจ
สวิชเชอร์ครับ
โอ้ อ้าวเจ้าเกลเกิดอะไรขึ้นครับวิ่งได้แป๊บเดียวกลับเข้ามาพิษแล้ว
น่าจะมีปัญหาจริงๆนะครับเนี่ยอย่างนี้ สำหรับธนศักดิ์โชติและนี่ครับตีภพสิริปุลครับยังวิ่งอยู่นะครับ
โอ้นี่ครับโอ้นี่ฮะต้องบอกเลยครับ ท้อมีให้ลิงถือครับเก้าโปรเกสครับเป็นรถสำรองของเขาครับ รถของเขานะครับมาซ้อมวันศุกร์ก็เกิด มีต้องแก้ไขนะครับพอวันเสาร์ก็มีต้องแก้ไขอีก สองวันเลยนะติดติดวันนี้ก็เลยใช้คันนี้ครับหมายเลขเก้าสิบสองครับเก้าโปรเกสจากอู่ลุงหนวดแล้วก็ เอ เอส ดับเบิลยู ครับ สุดยอดครับเก้าโปรเกสครับ นี่จากนักแข่งเอ่อเขาเรียกสาย drag นะครับแชมป์ประเทศไทยสาย drag นะครับ
อ๋อคุณตรีภพเนี่ยครับโอ้สุดยอด
เนี่ยครับ แชมป์สาย drag นะครับ
วันนี้ครับเจษฎาบำรุงศิลป์ครับโอ้โหเนี่ยครับข้างหลังมา
<laughs>
โอ้โหเขาบอกขับอย่างนี้ครับลูกชายชอบครับลูกชายถูกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนดูในนี้บอกโอ้โหแต่ตาพิทยาบอกขโมยซีนไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ขโมยครับ ไม่ได้ขโมยฮะ
นี่ครับพระเอกตัวจริงครับอนันทรตั้งเนียนชัย
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เอฟ ดี ปีศาจ เอาเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูนี่ดีกว่าครับ เอฟ ดี ปีศาจเอามั่งครับเอาตามมาด้วยครับวัยรุ่นบางเสาธงกับวัยรุ่นชลบุรีนี่ครับ น้องเปปเปอร์ครับจาก พี ที ที Lubricant ครับ เด็กอายุสิบแปดครับสูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับไม่รู้กินอะไรมาครับโอ้โห ขับก็เก่งหน้าตาก็หล่อครับ ฟาอีท
นี่ครับสาวๆสายเกาหลีนี่ต้องถูกใจน้อ่งครับและนี่ครับอาจารย์ออฟครับ
นี ใช่ นี่ครับ
โอ้โหไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับในรุ่นของ โอ เค สอง ครับอาจารย์ออฟหัตถไทยชัยวัน
ใช่ครับมาเป็นผู้นำแล้วอะฮะนำยาวๆเลยครับ นี่ครับอาจารย์ออฟครับนี่ขับสบายๆครับ เย็นๆนะ
อ่าอยู่อันดับที่หนึ่งครับ
อ๋ออนาทรอยู่ที่หนึ่งครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวรอเหลือเพียงแค่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ วัยรุ่นบางเสาธงครับนี่พี่ออฟนะครับก็เป็นที่หนึ่งในรุ่นของแกนะครับเอ่อ โอ เค ทู นะครับ โอ เค ทู โอ้โหคนดูพันสามร้อยคนครับมาดูอะไรฮะมาดูเขาคนเขากวาดน้ำกันเลยฮะ
คนดูทำแปดแปดแปด
แหม คนดูคนดูบอกว่าได้ใจมากเลยฮะได้ใจมาก นะฮะนี่เราอยู่ในการรายการ Racing Car Thailand นะครับอย่าอย่าตกใจนะครับว่า drift ไม่ใช่นะฮะ อะไรเอกเอกบอกว่าอยากขับฝนนี่มาแล้วมาดูนี่ครับมาแล้วครับอนันทรนั่งเดชชัยครับมาแล้วครับกับ เอฟ ดี ปีศาจคันล่าสุดของเขาครับและเขาจะไม่กี่โค้งเท่านั้นครับไม่กี่โค้งเท่านั้นเขาจะได้เป็นที่หนึ่งครับคุณพ่อครับรถคันใหม่ครับดูครับดูครับจาก ที ที อาร์ Shop ครับดูครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอีกไม่กี่รอบเท่านั้นครับโอ้โห มาแล้วครับเข้าแบบใสๆครับวันนี้มียกเกียร์โชว์ไหมมียกเกียร์ด้ามเกียร์โชว์ไหม
ไม่น่ามีครับเอ้าอย่าลัดแลบ
ไม่มีครับ เอารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเอาควันอะไรอ่ะ
นี่ครับ โอ้โหอันนี้ครับ
อ้าวควันอะไรฮะ
เปปเปอร์ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับอยู่ในอันดับที่สอง
โอ้นำห่างมากครับ
ควันอะไรครับ
ควันอะไรครับตรงนั้นมีอะไรเกิดขึ้นครับ
อย่าบอกนะว่า
อะไรครับเนี่ย ใครฮะ โอ้
ต้องรอดูครับ อ๋อออกมาอีกรอบแล้วครับ
เอาเกล โอ้พี่เกลครับรถควันท่วมเลยครับพี่เกลครับ โอ้โหจอดจอดแล้วครับจอดแล้วเมื่อกี้ควันท่วมเลยครับ อือหืออ้า
โอ้
ว
โห
ทำไมจะทำอย่างนี้ทุกซีนไม่ได้นะครับป๊อป
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย อ๋อนี่ครับนี่นะพิทักษ์บอกว่าเออรถขับหลังน่ะเวลายางเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแก้มใหญ่มันก็เลยบานออกครับนี่โหต้องขอบคุณ
ดูครับดูครับ
อ่านี่ครับนี่ผมได้ข้อมูลจากอาพิทักษ์มาเลยนะอาพิทักษ์ยืนข้างๆครับบอกเลย
ใช่ครับ
นี่ครับ
เขาไม่ได้ตั้งใจจะดิฟอะไรนะพี่
อ๋อยางมันใหญ่มันรถขับหลังเอออืม
ใช่มันเป็นที่ยางครับ
control ไม่อยู่ครับนี่ครับต้องอาพิทักษ์ครับนี่เรื่องสายมอเตอร์สปอร์ตครับวงการครับ ผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับอา <laughs> ขอบคุณข้อมูลด้วยครับนี่ฮะเดี๋ยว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 
นี่ครับวัยรุ่นปีศาจครับ
มาแล้ว สาธุสามสามสาม
โอ้โหเรียบร้อยครับอนันทรตั้งเนียนน่าใจครับรับธงตาหมากรุกเป็นอันดับที่หนึ่งไปครับและนี่ครับอันดับที่สองศิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลตามมาติดๆครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่ะ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวครับคนดูคุณชอบอะไรกันฮะแนวเดียวนะฮะรถขนาดนี้คุณชอบอะไรกันครับดูโอ้โหคนดูเยอะเหลือเกินฮะเดี๋ยวนะครับอะไรเนี่ยเขาบอกแปดแปดแปดเอาอีกเอาอีกเอาเอาเอาอะไรอีกฮะฮะสาธุแปดแปดแปดฮะโอ้โหสุเมธฮะอ่านี่เจ้าก้าวครับเจ้าก้าวโปรเกสครับนี่ต้องยกย่องหัวใจครับนักสู้อย่างแท้จริงครับไม่รู้ครับสู้ได้ไม่สู้ขอให้ลงไปสู้ก่อนครับ
ใช่ครับ
เอออย่ายอมแพ้ทั้งทั้งทั้งที่ยังไม่สู้ครับ
มาครับอันดับที่สาม overall ครับอาจารย์ออฟครับหมายเลขสามหัตถชัยชัยวัน
นี่ครับอาจารย์ออฟครับรับเป็นอันดับหนึ่งของ โอ เค ทู
มาแล
มาแล้้ว
ว
มันมาแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห
โอ้
เรียกใจคนดูไปเลยเอาปรบมือคนดูปรบมืออยู่ในสนามปรบมือโอ้โหสุดยอดนะโอ้โหนี่สาย
ย โอ้ ย
entertain ครับ
แปดแปดแปดสาธุครับ
สาธุแปดแปดแปดแข่งจบก็บุญแล้วครับ
แต่นี้ครับมาดูครับชมหน้า the winner ของเราครับสามสามสามอนันทรตั้งเนียนนาคชัยครับ best time ศูนย์หนึ่งสองสามครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอาละครับเดี๋ยวตรงนี้เลดรีซอร์ก่อนนะครับ
ครับอันดับที่หนึ่งเป็นอนันทรตั้งเนียนนาคชัยอันดับสองศิราเมธทั้งสุธีรนนท์คุณอันดับที่สามหทัยชัยวันอันดับที่สี่เจษฎาบำรุงศิลป์และอันดับที่ห้าแปดแปดแปดสุเมธวรพาสพฤกษ์ครับโอ้โห
เดี๋ยวจบจากตรงนี้นะครับเราก็จะมีเข้า parc fermé นะครับมีไฮไลท์แล้วเข้า parc fermé แล้วก็มีพิธีเปิดนะครับมารออยู่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์มันๆก่อนนะครับ